กุ้งก็จะเริ่มสะอาดแล้วก็มีเงาขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ แสดงว่ากุ้งนะคะ สดและเด้งขึ้นมาแน่นอนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ป้ากัญญานะคะ จะมาทำกุ้งเด้งๆให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามีกุ้งอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เนาะเดี๋ยวป้ากัญญาจะเอาไปปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นกุ้งเด้งนะคะเพื่อนๆ ป้ากัญญาจะใช้วิธีแบบเด็ดหัวออกนะคะเพื่อนๆนะ เอาส่วนที่เป็น พวกมันพวกอะไรออกมานะคะ แล้วก็ดึงกาบมันออกอย่างนี้นะคะ ป้าจะเหลือไว้ปล้องสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีหางหางตรงนี้นะ ป้าจะเอาออกนะคะ ดึงออกเลยนะคะ เพราะว่าเวลาแทงแล้วจะเจ็บนะคะ เนาะเดี๋ยวก็เอา ขี้ออกนะคะ ผ่าหลังแบบนี้นะคะ ดึงเส้นขี้ออก โอเค ตอนนี้เรียบร้อยนะคะ ป้ากัญญาจะใส่แป้งมันลงไปนะคะสองช้อนนะคะ แล้วก็ขยำเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อให้กุ้งเราเวลาปรุงออกมาแล้วนะคะ กุ้งก็จะเด้งนะคะเพื่อนๆ ล้างนะคะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ใน กะละมังที่สะอาดนะคะเพื่อนๆ ล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ล้างแป้งมันออกนะคะเพื่อนๆ ล้างจนน้ำใสสะอาดนะคะ ค่ะ เราแน่ใจว่ากุ้งเราสะอาดแล้วนะคะ เราก็พักไว้ในกระชอนเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พักไว้เลยนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นเงาแล้วเห็นไหมคะ เราจะเห็นความเงาของกุ้งขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ ความเงาของกุ้งนะคะ ตรงนี้นะคะ กุ้งก็จะเริ่มสะอาดแล้วก็มีเงาขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ แสดงว่ากุ้งนะคะ สดและเด้งขึ้นมาแน่นอนนะคะเพื่อนๆ